งพ่อบาดเจ็บสาหัสเลยเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ฮะส่วนคุณพ่อบอกว่าพ่อล้มพ่อล้มไปถูกมีดเองพ่อว่างั้นส่วนลูกอ้างป้องกันตัวบอกว่าแย่งมีดกันคือเล่าไม่ตรงกันนะคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่าปกป้องกันด้วยหรือเปล่านะเมื่อตอนสามทุ่มเมื่อวานนี้ตำรวจไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทนะครับใช้อาวุธมีดแทงกันบาดเจ็บในซอยสี่เขาตะโลหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวครับพบคนเจ็บคือนายภูมิอายุสี่สิบสามปีนอนจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่ชายโครงซ้ายเป็นแผลลึกกู้ภัยปฐมพยาบาลทำแผลให้ก่อนจะนำขึ้นรถส่งไปโรงพยาบาลเมื่อสอบถามนายภูมิบอกว่าลูกชายไม่ได้แทงแต่ทะเลาะกันแล้วผมอ่ะล้มไปถูกมีดเอง
ค่ะ อืม อืม อืม
ฟังเสียงคุณพ่อครับ
ทะเลาะกันกับลูกทะเลาะกันกับลูกแล้วตอนนี้ไอ้มันไอ้ทะเลาะกันแล้วตอนนี้มันล้มไปโดนมีดครับ
อ๋อพี่ล้มไปโดนมีดเหรอครับ
ครับ
ก็คือไม่ตั้งใจที่จะไอเดียนะครับ
อะไรนะ
ไม่ตั้งใจใช่ไหมครับที่
ใช่ครับ
ส่วนทางด้านนายเออายุสิบเจ็ดปีลูกชายนะครับบอกว่าทะเลาะกับพ่อเรื่องมอเตอร์ไซค์แล้วถูกพ่อบีบคอต่อยหน้าก็เลยแย่งมีดกันกับพ่อและพ่อเสียหลักล้มมีดอยู่ในมือผมก็เลยแทงเข้าไปที่ชายโครงพ่อจนบาดเจ็บผมไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ อืม
ฟังเสียงน้องครับ
เขาทะเลาะผมเรื่องรถครับ
รถมอไซค์เหรอ
ใช่ครับ
ทำแล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรเราต่อ
เขาบีบคอผมแล้วดึงตัวผมขึ้นฟ้าแล้วก็ต่อยหน้าผมครับ
เออเราก็เลยหยิบมีดขึ้นมาแทงเขาเหรอ
ไม่แย่งมีดกันครับ
ขอแย่งมีดจากมือพ่อเหรอ
ใช่ครับครับ
โอ้ล้มเหรอเขาล้ม แต่เราไม่ได้แทงใช่ไหม
อ๋อเขาล้มไปแล้วมีดแทงเข้าเหรอครับแทงเข้าที่ส่วนไหนของร่างกายครับ
ประมาณตรงนี้ครับ
เอวเหรอ
ใช่ครับ
ไปคุยกับคุณย่าบ้างนะครับ
ค่ะ
ย่าของนายเอซึ่งก็เป็นแม่ของคนเจ็บนั่นแหละครับบอกว่าจริงๆพ่อลูกคู่นี้มันทะเลาะกันบ่อยนะทะเลาะกันเป็นประจำและหลานเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ตอนเกิดเหตุฉันไม่เห็นเหตุการณ์นะเพราะว่านั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งได้ยินแต่เสียงทะเลาะกันแต่ไม่คิดว่าจะถึงกับเลือดตกยางออกกันขนาดนี้นะครับ
อืม อืม
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายเอไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.บางละมุงก่อนนะครับเดี๋ยวพูดคุยหาสาเหตุที่แท้จริงกันอย่างละเอียดว่าตกลงเนี่ยยังไงแน่ลูกแทงหรือพ่อล้มไปถูกมีด
อืม
นะประเด็นมันคนละเรื่องกันเลยนะ